สำนักสื่อสารความเสี่ยงและพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพกรมควบคุมโรค ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ภูมิใจเสนอ วิดีทัศน์เรื่อง คนอีสานปลอดโรคพยาธิใบไม้ตับ พี่น้องชาวอีสานเห็นอาหารจานแซ่บแบบนี้แล้ว รู้สึกอยากกินบ้างหรือเปล่าครับ มีทั้งก้อยปลา ส้มตำปลาร้าดิบ ปลาร้าดิบ ลาบปลาดิบ และอื่นๆ แต่รู้ไหมครับว่าทุกครั้งที่คุณกำลังอร่อยๆ คุณก็กำลังเสี่ยงกับภัยร้าย นั่นคือโรคพยาธิใบไม้ตับ ที่อาจทำให้เกิดมะเร็งท่อน้ำดีที่อันตรายถึงเสียชีวิต เพราะอาหารปรุงสุกๆดิบๆเหล่านี้มีตัวอ่อนของพยาธิอาศัยอยู่
และเป็นหยังคนกินคือข่อยต้องติดโรคนี้ด้วยล่ะ
ทำไมคนกินถึงติดโรคพยาธิใบไม้ตับ เราไปหาคำตอบกันครับ โรคพยาธิใบไม้ตับ คือโรคที่เกิดจากท่อน้ำดีในตับ ติดเชื้อพยาธิใบไม้ตับ ที่ทำให้ท่อน้ำดีเกิดการอักเสบเรื้อรัง เกิดการอุดตันจากตัวและไข่ของพยาธิจนลุกลามเป็นโรคมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดี จุดเริ่มต้นคือหอยไซกินไข่ของพยาธิใบไม้ตับที่ปะปนอยู่ในแหล่งน้ำ ทำให้มีพยาธิตัวอ่อนเจริญเติบโตอยู่ในตัวของพวกมัน จากนั้นตัวอ่อนของพยาธิจะออกจากตัวหอยมาเจริญเติบโตต่อในตัวปลาน้ำจืดที่มีเกล็ดเหล่านี้ โดยพยาธิตัวอ่อนจะไชเข้าตัวปลาทางใต้เกล็ดและเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนระยะติดต่อ เมื่อเรานำเนื้อปลาเหล่านี้มาปรุงอาหารแบบดิบหรือสุกๆดิบๆ ตัวอ่อนเหล่านี้ก็จะเข้าไปเจริญเติบโตเป็นพยาธิและจะปะปนออกมากับอุจจาระลงสู่แหล่งน้ำกลายเป็นวัฏจักรต่อไป เมื่อเราทานอาหารปรุงสุกๆดิบๆ พยาธิก็จะไปสะสมในร่างกายจนเริ่มเกิดอาการป่วย ระยะแรกจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเป็นครั้งคราว รู้สึกร้อนบริเวณใต้ชายโครงขวา ลิ้นปี่ ระยะต่อมาอาการป่วยจะเห็นชัดเจนมากขึ้น คือเกิดเป็นประจำ จนกลายเป็นอาการทางเดินน้ำดีอักเสบ มีอาการดีซ่าน ไข้ต่ำ ตับโต จะเบื่ออาหารและตัวบวม สุดท้ายอาการรุนแรงจะเบื่ออาหาร ผอมแห้ง อ่อนเพลีย เส้นเลือดดำที่หน้าท้องเห็นชัด ตัวเหลืองมาก ตับโต จนอาจเสียชีวิต เพราะการทำงานของตับและไตล้มเหลว ดูน่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือ อาจเป็นโรคมะเร็งตับ หรือมะเร็งในท่อน้ำดีและเสียชีวิต รู้แบบนี้แล้ว พี่น้องชาวอีสานต้องมาร่วมขจัดโรคพยาธิใบไม้ตับด้วยกันนะครับ
แล้วจะเฮ็ดจั่งใดล่ะครับ
ง่ายๆมากครับ แค่ปรับพฤติกรรมการกินเท่านั้นเอง
จะห้ามให้ข้อยกินอาหารแซ่บแซ่บบ่ได้หรอก ข้อยกินทั้งหมู่บ้านแล้ว กินตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่จนฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน ลูกหลานก็ยังกินอยู่เลย
จะก้อยปลา ลาบปลา หรือปลาร้า ก็ยังกินได้เหมือนเดิมครับ แค่ต้องปรุงให้สุกก่อนก็พอ เพราะการกินอาหารที่ทำจากปลาสุก จะช่วยป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับ เมื่อเราไม่ป่วย ร่างกายก็แข็งแรง ไม่ต้องเสียเงินไปหาหมอ ทำให้ครอบครัวและชุมชนของเรามีความสุขไปด้วย
ย้านเฮ็ดบ่ได้ ผ่านไปบ้านไผก็ชวนแต่กินแต่ของแซ่บแซ่บ
เราต้องมีความมั่นใจเพื่อสุขภาพของเรา และถ้าจะให้ดีก็ชวนเพื่อนบ้านหันมาทานอาหารปรุงสุกแบบสุกก็แซ่บด้วยกัน แบบนี้ทั้งชุมชนก็จะมีสุขภาพที่ดี พวกเราสามารถจะป้องกันได้ด้วยตนเองคือ ไม่ทานปลาดิบหรือปรุงสุกๆดิบๆ ต้องล้างมือให้สะอาดก่อนปรุง และก่อนรับประทานอาหาร รวมทั้งหลังเข้าห้องน้ำ สุดท้ายทุกครั้งที่ขับถ่ายให้เข้าห้องน้ำทุกครั้ง และถ้ากังวลว่าตัวเองจะมีพยาธิใบไม้ตับในร่างกาย เพราะว่าทานอาหารปรุงสุกๆดิบๆมานาน ก็สามารถขอเข้ารับการตรวจหาไข่พยาธิได้ที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน เพราะที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำปรึกษา หรือจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อต่างๆในชุมชน เพื่อสุขภาพของพี่น้องชาวอีสาน เลิกทานปลาดิบๆแล้ว หันมาทานอาหารแบบสุกก็แซ่บกันครับ เรื่องแซ่บต้องรู้ พี่น้องชาวอีสานคงสงสัยว่าทำไมเราถึงใส่ใจเรื่องโรคพยาธิใบไม้ในตับกับพี่น้องชาวอีสานเป็นพิเศษ นั่นก็เพราะ หนึ่ง ประชาชนชาวอีสานมักรับประทานอาหารที่ทำจากปลาน้ำจืดดิบหรือสุกๆดิบๆ สอง เมื่อออกไปทำไร่ทำนามักจะขับถ่ายโดยไม่เข้าห้องน้ำ เช่น ตามพุ่มไม้หรือแหล่งน้ำทำให้เชื้อโรคแพร่กระจาย และ สาม แหล่งน้ำในภาคอีสานเอื้อต่อวัฏจักรชีวิตของพยาธิใบไม้ตับ คือมีหอยและปลาอาศัยอยู่รวมกัน แบบนี้เรามาเรียนรู้แนวปฏิบัติง่ายๆ เพื่อชาวอีสานปลอดโรคพยาธิใบไม้ตับกันดีกว่า แนวทางนี้เรียกว่าห้าสอบอกเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ สุก กินปลาน้ำจืดที่ปรุงสุกด้วยความร้อนทุกครั้ง ส้วม ถ่ายอุจจาระในส้วมที่ถูกสุขลักษณะทุกครั้ง สะอาด ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหาร ปรุงอาหาร และล้างขับถ่ายอุจจาระ ส่ง หากเคยมีคนรับประทานปลาน้ำจืดดิบ หรือสุกๆดิบๆ ควรเข้ารับการตรวจเพื่อหาไข่หนอนพยาธิ สาธารณสุข ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข และอสม มาทำตามขั้นตอน ห้าสอบอกเป็นโรคพยาธิใบไม้ตับ เพื่อคนอีสานปลอดโรคพยาธิใบไม้ตับด้วยกันนะครับ